นี้พระอาจารย์จะมีกิจกรรมให้ทำนะกิจกรรมง่ายๆก่อนอันดับแรกพระอาจารย์ขอผู้ชายหกคนแล้วก็ผู้หญิงหกคน ห้าคนแล้วกันเห็นใจเพราะมีพี่โมเมด้วย อ่าโดยแล้วคุณโมเมมาปรบมือให้กับพี่โมเมก่อนเลยครับเห็นไหมรุ่นพี่เขามีตัวอย่างชัดเจน เออแม่เราจะตัดสินนะครับให้คนที่อยู่ด้านหน้าเป็นหัวหน้าแถวนะครับอนุญาตให้สลับกันได้พี่โมเมจะให้ใครมาอยู่แทนหรือว่าพี่โมเมจะอยู่เองอ้าวผู้ชายครับใครอยู่คนแรกจะเป็นหัวหน้านะครับห้าวินาทีครับห้าสี่สามสองเพื่อนเหยียบเท้าไว้แล้วครับไม่สามารถจะไปไหนได้ สองหนึ่งศูนย์ปิ๊บหมดเวลาเกมเกมนี้ง่ายๆคุณโยมเรียกว่าเกมสื่อความหมาย สื่อความหมายมันมีหลายอย่างนะหนึ่งสื่อด้วยสัญลักษณ์ เราตอบช่วยกันอย่างนี้เขาเรียกอะไรฮะ อะไรคะ เรารักทุกคนโง่พี่เบิร์ด I love you ถูกต้องนี่คือสัญลักษณ์แล้วก็มีอีกหลายอย่างต่อไป สื่อความหมายด้วยท่าทางเช่น เอาเธอจะส่ายหน้าทำไมครับโอ้โหมีการอ๋อแสดงคืนว่าไม่ไปครับอย่ามายุ่งกับผมเอาละครับนี่คือสัญลักษณ์สัญลักษณ์ด้วย แบบนี้ไปแล้วท่าทางไปแล้วต่อไปคำพูดเอาทุกท่านนั่งตัวตรง วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมสื่อความหมายสมมติให้นี่เป็นทีม A แล้วกันผู้ชายเนาะส่วนนี้ก็เป็นทีม มี A ก็ต้องมี กอไก่นะครับเพราะว่าเราอนุรักษ์ความเป็นไทยด้วยทีม A แล้วก็ทีมกอไก่เอา B ก็ได้คุณโมเมเข้าใจง่ายอ่ะสถานที่เรากว้างขวางมาก คุณโมเมเชิญด้านหน้า กอดอกจ้ะกอดอก ถูกต้องหันหลังชนกันนะอ่า อาตมาเล่นเกมย่อยก่อนชื่อว่าเกมจ้าเอ คือเกมจ้าเอเนี่ยพอบอกจ้าเอปุ๊บไปหันซ้ายหรือขวาก็ได้ ทีนี้พอเวลาหันมันจะมีเจอกับไม่เจอคุณโมเม มันจะถ้าหันในฝั่งเดียวกันมันจะเจอคุณโมเมจะเอาเจอหรือไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่เจอนะคือหันคนละด้านพร้อมนะพี่โมเมนะหนึ่งพวกเราจ้าเอพร้อมกันนะเดี๋ยวลองซ้อมก่อนหนึ่งสองสาม โอ้ไม่น่าเชื่ออาจารย์พูดก่อนเพื่อนเลยเห็นไหมกระชากไวหน้าดูเลยอาจารย์พร้อมนะเอาจริงแล้วนะ เจอกับไม่เจอนี่เอาไม่เจอนี่เอาเจอพร้อมหนึ่งสองสาม โอ้ ตกลงเจอหรือไม่เจอฮะ เจอแสดงว่าชัยชนะชัยชนะจะเล่นก่อนหรือเล่นหลังครับ
เล่นก่อนครับ
เล่นก่อนนะครับอ่ะพี่โมเมไปยืนรอก่อนไปกองอ้อยกันอยู่ฝั่งนู้นก่อนนะฮะผู้หญิงไปกองอ้อยกันอยู่ก่อนเอาผู้ชายมาด้านนี้ครับเชิญครับ ผู้ชายง่ายมากอันนี้วันพระจันทร์ประเด็จก่อนเลยครับอ่ะผู้ชายยืนเรียงนี้ลูกเออชัยมานี่ครับนิดนึงครับสัมภาษณ์นิดนึงครับเพราะเราต้องออกทีวีลูกชื่ออะไรครับชื่อเล่นครับ
ชื่อตั้มครับ
รู้ไหมครับอะไรแข็งที่สุดในโลกครับ
เหล็กครับ
ไม่ใช่ครับ อะไรครับ
เหล็กไหลครับ
ใจไม่ใช่อะไรนะครับ
เหล็กไหลครับ
เหล็กไหลไม่ใช่ครับให้อีกครั้งหนึ่งครับ
เหล็กน้ำพี
เหล็กน้ำพียังไม่ใช่ครับชื่อเล่นชื่ออะไรนะลูก
ชื่อตั้มครับ
เสียดายตั้มตอบไม่ถูกเดี๋ยวผู้ฟังทั้งประเทศกำลังรอคำตอบอะไรแข็งที่สุดในโลกนะไม่โยมไม่ใช่เหล็กไหลเหล็กน้ำพีไม่ใช่สิ่งที่แข็งที่สุดในโลกก็คือหนวดครับ เห็นไหมครับหนวดแข็งที่สุดในโลกเห็นไหมนี่ขนาดตั้มหน้าหนาๆหนวดยังทะลุออกมาได้ ตั้มบอกเล่นหน้าตายมากเลยครับอ๋อไปถึงว่าอาจารย์หน้าตายเปล่าครับอาจารย์น่าจะสิ้นชีวิตครับ เอาละอ้าวแถวหน้ากระดานโลกแถวตรงต่อไปนี้เราจะสื่อความหมายนะครับนิมนต์พระอาจารย์รูปหนึ่งมาให้ท่า ให้ท่าทางสาธุดังต้อนรับพระอาจารย์เผด็จติสโลด้วยนะครับ สาธุโลกมาตบมือให้พระ พี่โมเมเดี๋ยวพาน้องตบหรือเปล่าเนี่ย อืมพนมมือนะคะอ้าวต่อไปนี้กติกาง่ายนะครับให้เราเอามือกอดอกครับ โอเคกลับหลังหันโลกแถวให้ตรงโลก หลังทางนู้นโลกหลังทางนู้น ทางนู้น เออหันไปทางเดียวกันนะครับจะให้คนแรกนะครับมาดูท่าทางอ้าวสมมติมีคนมาเคาะปึ๊กปึ๊กปึ๊กสมมตินะครับอ่าพระอาจารย์เคาะพระอาจารย์อยู่ก่อนเธอให้เธอดูท่าทางพระอาจารย์จะทำ พระอาจารย์เผด็จจะทำท่าทางให้ดูพระอาจารย์จะให้เสียงภาค กติกาสำหรับผู้ฟังนะครับ ดูได้เชียร์ได้หายใจได้แต่ห้าม ห้ามบอกห้ามพูดเด็ดขาดมีเสียงนิดเดียวแพ้ฟาวเลย อ้าวดูท่าทางนะครับเธอดูอย่างเดียวนะครับไม่ต้องทำตามนะครับดูอย่างเดียวอ่าเริ่มครับ สลัดก่อนสลัดก่อน เออไม่ได้เล่นมานานนะเนี่ยเออ ลากไป เออ โอเคจำได้ไหมครับ โอเคครับนิมนต์ไปนั่งครับอาจารย์เดี๋ยวจะเหนื่อยครับทำงานมากเกินไปอ้าวไปสะกิดหลังเพื่อนครับ เริ่มครับตอกตอกอ่าถอยมาถอยมาลูกถอยมาใกล้ๆขยับมาครับเพื่อนสะกิดแล้วที่เหลือหลับตาไว้ลูกนะกอดมือกอดอกลูกห้ามทำตามแค่ดูอย่างเดียวพร้อมครับเท่าที่เธอจำได้เริ่มครับ เหลือมือเดียวแล้ว โอ้โหช้าๆลูก ปรบมือแรงกับเธอด้วยครับจำได้ยังลูกเอาเท่าที่จำได้ไปสะกิดหลังเพื่อนมาครับ ก๊อกก๊อกก๊อกเออถอยมาครับถอยมาครับเออตั้งใจดูลูกนะมือกอดอกลูกดูอย่างเดียวพร้อมครับเอาที่เท่าที่จำได้ลูกเริ่มครับ ปรบมือแรงกับเพื่อนด้วยครับ ทำไมมันน้อยลงน้อยลงนะครับไปสะกิดหลังเพื่อนมาครับมันจะเหลือถึงคนสุดท้ายหรือเปล่าครับถอยมาลูกถอยมาครับตามเพื่อนมาครับ เออศึกนานแล้วยังลูก <laughs> เคยบวชไหมครับ
เคยครับ
โอ้ที่นี่เขามีบวชนะเออเนี่ยเนี่ยปลายเดือนจะมาถึงนี่นะช่วงวันที่สิบเนี่ยเดือนนี้เลยอ้าวพร้อมครับดูครับมือกอดอกครับ เริ่มครับ ปิ๊ด หมดแล้วยังครับปรบมือแรงกับเพื่อนด้วยครับโอ้ไปเคาะหลังเพื่อนมาครับ ก๊อกก๊อกนี่ครับบุคคลผู้หน้าตาไม่เคยมีปัญหากับใคร เอาเริ่มเลยครับ ปรบมือดังๆกับเพื่อนหน่อยครับ เออน่าสงสาร อยู่ไม่รู้คนบ้านไหนครับสุดท้าย มานี่ครับเดินมาครับ อ่ามาครับมันเป็นวิบากกรรมของเธอแล้วล่ะครับ เออเอามือกอดอกครับมองที่เพื่อนครับมองที่เพื่อนครับอ่าพร้อมครับคนโคราชอย่าให้เสียชื่อนะครับขอคิดก่อน ขอเลือกอดีตชาติก่อนโอเคครับเข้าใจพร้อมนะครับพร้อมแน่ไหมครับหลังโฆษณามาพบกันครับ ปิดเริ่มได้ครับ ตบมือดังๆให้กับเพื่อนนะครับ เออ ข้อมูลมันน้อยนะครับอ่ะอาจารย์เผด็จมาอีกรอบครับ ดูอีกครั้งครับ นะครับตั้งใจนะครับพร้อมครับอาจารย์ เออ โอเคหันหน้ามาด้านนี้ครับ เสียงที่ได้ยินกับสิ่งที่เธอเห็นเหลือนิดๆเมื่อกี้นะครับเธอคิดว่าคำตอบคืออะไรครับ
กางมุ้ง
กางมุ้ง กางมุ้ง
ครับ
กางมุ้งอะไรครับ
กางมุ้งนอน
โอเคปรบมือดังๆกับเธอด้วยครับโอ้โห เธอเป็นคนที่ไหนนะครับ
โคราชครับ
ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมช่วยกันขนาดนี้นะครับผู้หญิงมาลูก มาผู้หญิงมาได้แล้วค่ะพี่โมเมมาค่ะฝั่งนี้เหมือนกันค่ะปรบมือดังกับฝั่งผู้หญิงด้วยนะครับ เออ เก่งนะ ถือว่ายากนะครับเนี่ยเขาไล่จนชนะจนได้เพราะว่าถูกต้องค่ะคุณโมเมอยู่คนแรกครับ คู่นี้เขาจะผู้หญิงเขาจะเก่งนะครับยุคนี้เขาจะมีสองเกมนะฮะอันนี้เอาเกมแรกก่อนเกมเหมือนผู้ชายก่อนแต่ว่าจะยากหรือจะง่ายเหมือนเดิมค่ะมือกอดอก หันหลังไป แถวตรงๆโลกขยับมา โอเคนะครับหลับตาไว้นะลูกนะพี่โมเมอ้าวพระอาจารย์ชัยรัตน์สาธุนะให้พระอาจารย์ชัยรัตน์ด้วยลูกหนึ่งสองสาม อ้าวพร้อมนะครับพระอาจารย์พร้อมแล้วคุณโมเมเริ่มนะ จึง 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 ปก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  จึง จึง โอเคนะครับสาธุนะกับพระอาจารย์ชัยรัตน์ด้วยครับโอ้ อ่ะพี่โมเมสกิดน้อง ตัวเล็กมา ตัวเล็กเดินตามพี่มาครับโอเคครับ เมื่อกอดอกค่ะดูพี่เขานะครับตั้งใจครับพร้อมครับ จึง จึง จึงปอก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  โอเคครับปรบมือให้กับพี่โมเมด้วยนะครับเชิญไปนั่งครับไปสะกิดเพื่อนครับ ถ้าเพื่อนไม่รู้ตัวก็ดึงผมมาเลยนะลูกเชิญค่ะโอ้ วันมือก่อนโอกาสหยุดค่ะดูเพื่อนครับตั้งใจดูนะครับมาในรั้วมหาวิทยาลัยต้องเรียนรู้ลูก อย่ามองหน้าครับไม่ได้นะครับจึงปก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  เหมือนยังครับ จึง จึง โอ้ย ปวดหัวเออ โอ้ปรบมือให้กับเพื่อนนะครับโอ้ใช้ได้ใช้ได้โอเคนะโอเคนะข้อหลังเพื่อนครับนี่ฟังไว้แล้วเราฟังไว้ลูกวิเคราะห์ไว้ นี่ปีสี่แล้วด้วย หยุดค่ะโอเคครับเริ่มครับดูครับ จึงปอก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  อ้าวคว้างมีคว้างทิ้ง คว้างทิ้งมันยังกินได้ผมเพื่อนให้กับเธอนะครับเออ แกก็อย่างน้อยมีบทสรุปนะไม่ธรรมดามาค่ะ พร้อมนะครับเริ่มครับดูครับดูเพื่อนครับ เออ เออ อะไรต่อครับ อ๋อเท่าที่จำได้เท่าที่จำได้ บอก อ่า โอเคปรบมือให้กับเธอด้วยครับใช้ได้ครับใช้ได้ลูก ไปข้อหลังเพื่อนครับสวยแล้วไม่สวยลูกไม่สวย ยังไม่ได้เคาะเลยนี่ก็มาเร็วอ๋อหนูรู้อยู่แล้วค่ะอ้าวถ้าฉลาดก็ฉลาด โอเคเริ่มนะคะ เท่าที่จำได้ครับ เอ้ย งง ต่อครับ เดี๋ยวเราเขาจะกำลังจะให้คะแนนลูกเราจะให้คะแนนนะครับเราจะให้คะแนนนะครับเออจะให้คะแนนนะครับ เดี๋ยวเรา ปรบมือให้กับเธอด้วยครับหันหน้ามาด้านนี้ลูกหันหน้ามาด้านนี้ครับเอาพระอาจารย์ครับอีกรอบนึงครับใกล้ๆเลยครับรวดเร็วว่องไวครับดูท่าทางลูกเพื่อนหายไปเยอะเดี๋ยวเรามีให้ทบทวนให้ครับดูนะครับ จึง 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 ปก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  จึงจึง โอเคครับหลับตาครับสิ่งที่เธอได้เห็นและเสียงที่เธอได้ยินคำตอบคืออะไรครับคำตอบคือไม่ต้องจับไมค์นะฮะ
ตำส้มตำ
อะไรนะฮะ
ตำส้มตำ
โอ้ไม่น่าเชื่อเธอจะตอบได้ครับปรบมือให้กับเธอนะครับ